ทานเพียงแค่1กล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
จ้ะ แข็งแรงเดินได้
นี่นะคะเรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็ 929มันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่แผงแรกนะคะอันเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
แผงแรกนะคะ ค่ะก็คือ1กล่องของตัวผลิตภัณฑ์ KO มี30 เม็ดนะคะ1แผงเนี่ยจะมี10 เม็ดประมาณ10 เม็ดเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เป็นมา5 ปีนะคะ10 เม็ดดีขึ้นเลยชัดเจน
ใช่ค่ะ
ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลย
ยังไม่ถึง2 กล่องอ่ะเดี๋ยว
ครับ
ก่อนนะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องนอนอยู่กับที่
ครับ
ก็แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะดีขึ้นนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละ1 เม็ดก่อนนอน1 แผงมีกี่เม็ดคะ
5 10 เม็ด
10 เม็ด10 เม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้นก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยว่าเราเคยเป็นอะไร
ค่ะ โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3 แคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ แม่รู้เลย3 แคปซูล 3 แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
เคโอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผม
ค่ะ
ไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน KO เนี่ยครับผลิตภัณฑ์ KO เนี่ยผมรู้สึกว่าดีดีแล้ว
ค่ะ
คิดว่าหายเลยปะ
ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
เนาะ ปกติค่ะ ปกติไม่ปวดหัวไม่
มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจครับมั่นใจครับ มั่นใจ 100% ครับ
อ๋อสุดยอดมากๆเลย
ไขมันตกค้างก็เลยเยอะทีนี้อาการมันก็เลย บ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะขยายหลอดเลือดให้3 ครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
ก่อนทานนะคะ จะมีอาการ เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบแล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
KO เนี่ยดีจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
ดีจริงๆค่ะ ถึงได้ซื้อมากินค่ะ
คือ ค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีอาการเวียนหัววูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันทาน KO เพียงแค่15 วันเท่านั้นเองนะคะอาการนั้นไม่มีอีกแล้ว
ค่ะไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้วใช้ชีวิตได้ปกตินะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะอย่าชะล่าใจนะคะเดี๋ยวให้คุณแนทช่วยแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงนะคะเกี่ยวกับอาการแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาต
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ทรมานไหมคะช่วงที่เป็นมากี่ปีคะ
ทรมานมาก เป็นมาตั้งแต่ปี 43
นะคะแล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ KO ได้ไงคะ
พบอาจารย์ ไปทำบุญที่วัด
อาจารย์ ค่ะไปทำบุญที่วัด
ค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน KO ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบมีอาการเหมือนเราแล้วเขาสอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
ใช่ ใช่ หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราวเดียวกันรุ่นราวคราวเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยแล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงี่ยงงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดี
ค่ะ อืม อ๋อยาตัวนั้นก็คือตัวนี้
เอามาจากไหนใช่
นะคะ
KO เอามาจากไหนอาจารย์แนะนำ
ค่ะเรียกได้ว่านะคะไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
ค่ะ เป็นหนักมากแล้วแต่ทาน KO แล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่ ใช่
อ๋อเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปิดใจทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจารย์ดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัดเขาทำจริงๆ
อ๋อเรียกได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลอง
ใช่ ใช่
ตัดสินใจทาน KO อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3แคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ แม่รู้เลย3แคปซูล 3แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา KO ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เราได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้นเรามาลองเองมันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้
ดีจริง
KO สัก100คะแนนคุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้100 กว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็ม100
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะมี100ให้เกิน100เพราะเรากินจริงเห็นผลจริงเนาะ
ใช่เกิน 100 คุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อน
ได้ชีวิตใหม่ไหมคะ KO
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ แม่ได้ชีวิตใหม่ใช่
นับว่าเป็นบุญไหมคะตั้งแต่มาเจอ KO เนี่ย
ใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช บุญนำพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทำงานด้วยกันไปเทปูนด้วยกันไม่เชื่อเลย ยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สน
ค่ะ ค่ะแล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อ
กล้า สุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะทาน
ใช่
KO เพียงแค่3แคปซูลนะคะทุกคนแค่3แคปซูลเท่านั้นเองดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะก็ประทับใจมากๆเลยใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ค่ะ